ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .6 ทุกๆคนนะคะ วันนี้คุณครูวาวจะมาสอนความรู้เกี่ยวกับเรื่องทศนิยมนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยค่ะ ทศนิยม ก่อนจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องต่างๆนะคะ เราต้องมาเรียนรู้ก่อนว่าทศนิยมกับเศษส่วนเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันยังไงนะคะนักเรียน ทศนิยมกับเศษส่วนมีความสัมพันธ์กันโดย เราสามารถแปลงเศษส่วนเป็นทศนิยมก็ได้ หรือเราสามารถแปลงทศนิยมเป็นเศษส่วนได้ การแปลงจะแปลงเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะนักเรียน วิธีการจำนะคะ ก็คืออย่างเช่นข้อนี้ ตัวแรกเศษ1ส่วน10นะคะ ถ้าตัวส่วนเป็น10เนี่ยทศนิยมมันจะมีแค่ตำแหน่งเดียวนะคะ ทศนิยมจะมีแค่ตำแหน่งเดียว อย่างข้อนี้ก็จะเป็น 0.1 นะคะ ถ้าเป็น1ส่วนร้อยทศนิยมจะมี2ตำแหน่งนะคะนักเรียน อย่างข้อนี้ก็จะเป็น 0.01 นะคะ ถ้าเป็น1ส่วนพันทศนิยมจะมี3ตำแหน่งนะคะจำไว้นะ10ร้อยพัน ก็จะกลายเป็น 0.001 นะคะ อย่างข้อแรกตรงนี้มันเป็น9ส่วน10 9ส่วน10ก็จะได้เป็น 0.9 สบายๆเนาะ ข้อที่2มันเป็นส่วนร้อย ส่วนร้อยต้องมี2ตำแหน่ง แน่นอนแต่ตรงนี้จะไม่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งหลังทศนิยม ดังนั้นเราก็จะเอาไว้หน้าจุดทศนิยม ก็จะกลายเป็น 2.03 นะคะ ข้อนี้เป็นส่วนพัน ส่วนพันของเราจะสังเกตว่าตรงนี้มันมีแค่2ตำแหน่ง แต่ส่วนพันต้องเป็น3ตำแหน่งใช่ไหม ดังนั้นเราต้องใส่0ด้วย1ตัวนะคะนักเรียน ถ้ามันมีไม่พอก็ใส่0กัน1ตัว แล้วก็ใส่จุดใส่0ข้างหน้าเรียบร้อย ก็จะเป็น 0.061 นะคะ ข้อที่4ส่วนพันต้องเป็นทศนิยม3ตำแหน่งนะคะนักเรียน แล้ว7ตรงนี้มันเป็นส่วนเกิน เราก็ต้องเอาไว้หน้าจุดทศนิยม ก็จะกลายเป็น 7.542 นะคะ ข้อที่5ตรงนี้ มันเป็นลักษณะที่ไม่ใช่ตัวปกติเหมือนข้ออื่นๆใช่ไหม มันเป็นเศษ 12ส่วน25 ตัวส่วนของเรามันไม่สามารถจะเป็น 10ร้อยพันแบบที่เขาให้มาเริ่มต้นได้ ดังนั้นหนูจะต้องแปลงร่างเขาก่อน แปลงร่าง 25 ให้มันเป็น 10 เป็นร้อยเป็นพันให้ได้ แต่การจะแปลง 25 เป็น 10มันค่อนข้างลำบากใช่ไหมคะ คุณครูแนะนำว่าให้แปลง 25 เป็น 100 ดีกว่า โดยการ 25 ถ้าจะเอาตัวมาคูณให้เป็น 100 ก็คือต้องคูณ 4 นะคะนักเรียน เมื่อคูณ 4 ตัวส่วนก็ต้องคูณ 4 ตัวเศษด้วยนะคะ 25 ส่วนคูณ 4 ก็เป็น 100 ตรงนี้ 12 คูณ 4 เป็น 40 8นะคะ ก็จะได้คำตอบคือ 0.48 ค่ะนักเรียน ก็ต่อมา7ส่วน8 8 ตรงนี้การจะแปลงเป็น 10 ไม่น่าได้ แปลงเป็นร้อยน่าจะลำบากนะคะ ถ้าแปลงเป็นพัน ถ้าแปลงเป็นพันแล้วก็ต้องคูณด้วย 125 นักเรียนคะ คูณด้วย 125 ทั้งเศษและส่วนเลยนะคะ ขอดูนะ8 5 40 ใส่0ทด4นะคะ8 2 16 17 18 19 20 ใส่0ทด2 8 1 8 9 10 เป็น 1,000 นะคะ ตัวบนไปเท่าไหร่7 5 35 ใส่5ทด3 7 2 14 15 16 17 7 2 4 15 16 7 ใส่7ทด1 sorry นะคะโทษที ไหนนะ อันนี้เป็น5 7 2 14 15 16 17 ใส่7ทด1นะคะ ใส่7ทด1 7 2 7 1 7 เป็น8 875 ทศนิยมมันต้องมี3ตำแหน่งใช่ป่ะ ดังนั้นคำตอบก็คือ 0.875 นะคะ ข้อที่7 4 ก็ต้องคูณ 25 นะคะ 25 35 ก็ต้องคูณ 25 เหมือนกันนะคะนักเรียน ตัวล่างแน่นอนมันเป็น 100 ละ ตัวบนอ่ะ 35คูณ25 ตรงไหนตรงนี้อ่ะ 35คูณ25เนาะ5 25 ใส่5ทด2 5 35 16 17 ใส่0 2 50 ใส่0ทด1 2 3 6 เป็น 7 นะคะ เป็น 5 เป็น 7 เป็น 8คูณผิดตรงไหนมาดูสิ5 25 3 6 2 2 50 ใส่0ทด1 2 3 6 เป็น 7 เป็น 5 เป็น 7 เป็น 8ได้เป็น 8 7 5 นะคะนักเรียน ดังนั้นคำตอบก็คือ 8.75 เพราะว่าตรงนี้มันส่วนร้อยเนาะ เราจะต้องติดทศนิยมแค่2ตำแหน่งนะคะ โอเคปะ ต่อมาข้อนี้125แน่นอนก็ต้องคูณ8นะคะ เพราะเมื่อกี้มันเหมือนแย้งกันเนาะ เมื่อกี้มัน8แล้วก็ต้องคูณ125อันนี้125ก็ต้องคูณ8นะคะนักเรียน ตัวล่างสบายใจละเป็น 1,000 นะคะ ตัวล่างเป็น 1,000 ตัวบนอ่ะ8 7 5 16 8 5 40 8 6 48 8 7 56 ใส่6 6 5 8 5 40 ใส่5ทด4เนาะ8 4 3 2 36นะคะทด4 36ทศนิยมต้อง3ตำแหน่งนะคะตัวหลังเนี่ย3ตัวจะเป็นอยู่หลังจุดนะคะเลข3อยู่ข้างหน้าจุดก็จะกลายเป็น 3.656 ค่ะนักเรียน คุณครูอยากให้นักเรียนนะคะฝึกฝนบ่อยๆนะคะไปศึกษาวิดีโอเยอะๆจะได้จำได้จะได้ทำได้นะคะนักเรียน ต่อมาเราจะเขียนทศนิยมเนี่ยให้อยู่รูปของเศษส่วนนะคะเมื่อกี้เศษส่วนทศนิยมใช่ไหมอันนี้ทศนิยมเป็นเศษส่วนง่ายๆแล้วก็คือดูแค่หลังจุด ถ้ามันจุดทศนิยม1ตำแหน่งก็จะส่วน10ถ้า2ตำแหน่งแบบนี้ก็จะส่วน100ถ้า3ตำแหน่งก็ส่วนพัน แค่นั้นเองค่ะนักเรียนข้อนี้ก็จะเป็น4ส่วน10นะข้อนี้ตำแหน่งเดียวก็จะต้องเป็น16ส่วน10อันนี้2ตำแหน่งใช่ป่ะก็ต้องเป็น92ส่วน100ไอ้นี่2ตำแหน่งนะคะ ก็จะเป็น305ส่วนด้วย100ตรงนี้3ตำแหน่งก็จะเป็น71ส่วน1,000ตรงนี้3ตำแหน่งก็เป็น8,469ส่วน1,000นะคะ ตรงนี้2ตำแหน่งก็ต้องเป็น555ส่วน100ตรงนี้3ตำแหน่งก็ต้องเป็น1,002ส่วนด้วย1,000นะคะเพราะ3ตำแหน่ง ไม่ยากเนาะ ต่อมามาดูวิธีการ แปลงจุดทศนิยมเป็นค่าตามที่เขาให้มาเนาะตรงนี้จะสังเกตว่า ให้จำไว้ว่าถ้าเกิดคูณ10ให้เลื่อนจุดไป1จุดนะคะถ้าคูณ100ให้เลื่อนจุดไป2จุด2ครั้งนะคะ2ครั้งถ้าคูณพันให้เลื่อนจุดไป3ครั้งวิธีการจำของครูนะอย่างเช่นตรงนี้มันแปลงร่างจาก 12.5 มันแปลงเป็น 125 ใช่ปะมันจะเลื่อนจุดไป1ครั้งเพราะฉะนั้นเลื่อนไป1ครั้งอย่างเงี้ยมันก็ต้องคูณด้วย10นะคะนักเรียน ตรงนี้ 0.03 มันจะเลื่อนจุดไปหลังเลข3เนี่ย เพื่อให้เป็นค่าปกติเนี่ย2ครั้งใช่ปะก็จะต้องคูณ100นะคะ ไอ้นี่เราไม่รู้เลขอะไรแต่มันคูณ100แล้วเป็น66ลักษณะจะเป็นเหมือนนี้เห็นไหมคะเลื่อนไป2ครั้งแล้วเป็น66ก็จะต้องเป็น 0.66 เห็นปะพอเลื่อนไป2ครั้งมันจะกลายเป็นค่าปกติละ ต่อมาอันนี้นะคะ9เอาไงดีอะ ก็ต้องเป็น มันคูณ10เนาะก็ต้องเลื่อนจุดครั้งเดียวก็จะต้องเป็น 0.9 นะคะ คูณ10จะเป็น9นะคะไอ้นี่ มันต้องการจาก 8.002 จะต้องเป็น 8,002 ก็จะต้องเลื่อนจุดมาทั้งหมด3ครั้งก็ต้องคูณด้วย 1,000 นะคะ ต่อมาตรงนี้เราต้องการ5แล้วเราเลื่อนจุดมาเป็น คูณพันเนาะต้องเลื่อนมา3ครั้งก็ต้องเป็น 0.005 เพราะเราเลื่อนจุดมา3ครั้งนะคะ ต่อมาตรงนี้นะคะ เราเลื่อนจุดมาแค่2ครั้งเห็นไหมก็ต้องคูณด้วย100ตรงนี้ก็เหมือนกันเลื่อนจุดมา2ครั้งนะคะให้มันอยู่หลังให้จุดไปอยู่หลังตรงเนี้ย นี่เนาะ ให้จุดอยู่หลังเลข1 2ครั้งนะคะก็ต้องคูณด้วย100เหมือนกัน ตรงนี้เลื่อนคูณ100ใช่ป่ะก็ต้องเลื่อนจุดมา2ครั้งก็ต้องหาตัวที่มันเป็นทศนิยม2ตำแหน่ง ก็คือ 0.79 นะคะนักเรียน ตรงนี้ 1,000 ใช่ป่ะ มันจะต้องเลื่อนจุดทั้งหมด3ครั้ง มันต้องเป็นทศนิยม3ตำแหน่งดังนั้นก็จะกลายเป็น 0.028 ค่ะข้อนี้นะ ต่อมาข้อที่4ข้อที่4คุณครูขอแยกย่อยอย่างนี้เนาะข้อที่4เริ่มต้นนักเรียนจะต้องหาผล คูณผลบวกผลหารของทศนิยมเศษส่วน ก่อนแล้วก็ให้แปลงร่างเป็น ทศนิยมอีกรอบหนึ่งนะคะนักเรียน วิธีการทำก็คือดูนะข้อนี้ เขาให้เศษส่วนเรามาใช่ปะเขาให้เศษส่วนเรามาเราก็เอามาเขียนก่อนเลยนะคะอย่าลืมเขียนวิธีทำด้วยนะคะเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตเขียนตัวเลขเลยเนาะ ใส่3ส่วน10คูณ15ใช่ปะ ถ้าตรงนี้ไม่คิดอะไรมากก็สามารถตัดได้เลยเนี่ย ใช่ไหม5 2 10 5 3 15นะคะนักเรียน3คูณ3เป็น9ใช่ปะเศษ9ส่วน2ทีนี้เราจะต้องแปลงให้มันเป็นจุดทศนิยมรอบหนึ่งเนาะดูซิว่า2คูณอะไรให้มันเป็น10เป็นร้อยเป็นพันได้ไหม2ก็คูณอะไรเอ่ย2คูณ5ใช่ปะ2คูณ5นะคะ ก็จะกลายเป็น9 5 45 45ส่วน10ก็จะกลายเป็น 4.5 ข้อนี้ตอบ 4.5 ค่ะนักเรียน ต่อมาข้อที่2ก็คือเศษ1ส่วน4เนาะ เขียนโจทย์ก่อนชี้หมอเขียนโจทย์ไว้ก่อนนะคะนักเรียน หาร เศษ1ส่วน32นะคะ ก็เท่ากับเศษ1ส่วน4นะคะเปลี่ยนหารเป็นคูณนะคะกับเศษเป็นส่วนซะ โอเค ตัดได้ไหม4 1 4 8 4 32ก็จะเป็น8นะคะนักเรียน ข้อนี้ก็ตอบ8ได้เลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูให้เวลาจุดแป๊บนึงนะคะ1 นาทีปฏิบัติเลยค่ะข้อนี้ เสร็จหรือยังเอ่ยนะคะนักเรียน อ่ะ ข้อต่อมานะคะข้อที่3นะคะ ข้อที่3เป็น 0.3 หารด้วย2นักเรียนเรียนมาแล้วเมื่อกี้ 0.3 เนี่ยมันสามารถแปลงเป็นอะไรได้คะนักเรียนอ่ะเดี๋ยวเขียนจุดก่อนนะคะ 0.3 หาร2เนาะ 0.3 ของเราแปลงเป็นเศษ3ส่วน10ได้ใช่ปะ แล้วหนูก็เอาไปหาร2คุณครูขออนุญาตเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษส่วนเลยเนาะ นี่นะคะ ตรงนี้มันคือ2ส่วน1เนาะเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนก็เป็น1ส่วน2นะคะนักเรียน มันก็จะเท่ากับ เศษ3ส่วน20คุณครูต้องการแปลงตรงนี้ให้มันเป็น ส่วน10ส่วนร้อยส่วนพันแปลงยังไงดีแปลงเป็นส่วนร้อยดีกว่านะคะโดยการเอาอะไรมาคูณเอ่ย5มาคูณเนาะ5มาคูณเศษและส่วน ก็จะเป็น3 5 15ส่วน100นะคะ ก็เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 0.15 นะคะนักเรียนจริงๆข้อนี้เราสามารถใช้วิธีการตั้งหารได้นะคะนักเรียน แต่อันนี้คุณครูใช้วิธีการเชื่อมโยงจากเมื่อกี้มาก่อนนะคะเดี๋ยววันหลังคุณครูจะสอนวิธีการหารแบบง่ายๆให้เนาะ ข้อต่อมาพร้อมยังเอ่ย ต่อไปนะคะ 9.51 นะคะนักเรียน ชี้นะคะ 9.51 เนาะ หารด้วย3ใช่ปะ 9.51 หารด้วย3ก็แปลง 9.51 มันเป็นทศนิยม2ตำแหน่งใช่ไหมก็ต้องเป็น 9.51 ส่วน ส่วน100นะคะนักเรียน แล้วตรงนี้เปลี่ยนหารเป็นคูณซะกับเศษเป็นส่วนให้เรียบร้อยนะคะ ต่อดีทีนี้ตัดได้ไหม ลองตัดตัวนี้ไหมคุณครูว่าน่าจะได้นะข้อนี้3 1 3 3 3 9นะคะ3 1 3 5 ลบ 3เหลือ2ไป21 3 7 21นะคะเป็น โทษทีตรงนี้ต้องไม่มีจุดนะคะโทษที sorry ตรงนี้ต้องไม่มีจุดเนาะ เพราะมันแปลงร่างแล้ว ตัดละเหลือ317นะคะ ก็จะกลายเป็น317ส่วนด้วย100นะคะนักเรียน317ส่วน100ก็คืออะไรเอ่ย 3.17 เพราะอะไรเพราะว่าถ้าส่วนร้อยก็ต้องเป็นทศนิยม2ตำแหน่งใช่ไหม มานี้นะคะนักเรียน ต่อมาข้อที่5ค่ะสองข้อสุดท้ายละ ข้อที่5ก็คือ 7.015 นะคะ เขียนจุดไว้ก่อน 7.015 นะคะ หารด้วย5ทำเหมือนกับข้อเมื่อกี้เลย แต่เพียงแต่ว่าตรงนี้มันเป็นทศนิยม3ตำแหน่งเนาะ เดี๋ยวคุณครูตั้งโจทย์ให้เธอไปทำเองนะ ก็เป็น 7 0 1 5 ส่วนด้วย 1,000 นะคะก็3ตำแหน่งนะคะนักเรียน แล้วก็เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนซะ ให้ไปหาเองเป็นการบ้านนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตกลับมานี้ก่อนเนาะ จบละ ให้ไปหาเองเป็นการบ้านนะคะ ว่าถ้าหารแล้วคำตอบมันจะเป็นเท่าไหร่นะคะนักเรียน การบ้านมี2ข้อสัปดาห์นี้วันนี้นะคะการบ้านมี2ข้อ ต่อมา 0.6 หนูก็เขียนก่อนลูก 0.6 นะคะ หาร 12 ก็จะกลายเป็นตรงนี้6ของเรามันทศนิยม1ตำแหน่งใช่ปะ ก็ต้องเป็น6ส่วน10นะคะ เปลี่ยนหารเป็นคูณเลยให้เรียบร้อย ตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งเนาะกับเศษเป็นส่วนซะ อ้าวหน้าที่เธอคือไปหาให้ครูหน่อยว่าไอ้2ข้อนี้คำตอบมันเป็นเท่าไหร่แล้ววันพรุ่งนี้เรามาทวนกันอีกทีนึงแล้วครูจะถามว่าคำตอบมันคือเท่าไหร่นะคะนักเรียน สำหรับวันนี้ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ พรุ่งนี้เจอกันนะคะนักเรียนบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย